ยรอหลายงามหลายผ้าบ้านเฮานี่บ่ธรรมดาเด้อ เป็นผ้าฝ้ายเด้อผ้าฝ้ายอัน แล้วก็
อ่าจับคู่กันหน่อย
ที่สองของเฮานี่
อ่าจับ
คุณสุพลและคุณยุ ยุวดีบุญท่า ขอเชิญสละลา
สุดยอด
ของคุณสุพลนี่เสือเป็นผ้าไหมไล่ล่ะสบัดได้รับรางวัลเด้อผ้าไหมนี่ อ่าของคุณยุวดีน่ะผ้าซิ่นเพื่อนน่ะ เป็นผ้าซิ่นอัน ชื่อคุกโตดาวคือกันเป็นผ้าไหม ของคุณยุวดีนี่เป็นผ้าไหมนะคะ อ่าผ้าสบายนั่นก็เป็นผ้าลายจิต เป็นผ้าลายจิตเด้อของเมืองอุบลเฮา เออโอ้ยสวดสวดแน่ๆสวดสวดแน่ๆจ้าโอ้ยงามหลายงามหลาย คู่ที่สามมาดีแห้งคักคือกัน คุณสรศักดิ์กับคุณธนุจันทร์โอ้ยพ่อเฒ่านี่บ่ธรรมดา ดอกพิกุลอ่าเป็นเป็นไล่ดอกพิกุล อันคุณคนึงนิดนั่นกะ ผ้าไหมกาบัว